วันนี้เราจะไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวเดี๋ยวไม่พอ
ทำไมวะอีตูน
เราต้อง challenge ตัวเองด้วยการไปเต้นเพลงเกาหลีแข่งกับไอ้คนที่มันเต้นเก่งอ่ะที่นี่เหมือนเกาหลีป่ะ
เกาหลีของจริงจ้ะ
เหมือนเกาหลีมาก
เกาหลีมาก
안녕하세요
ฉันมีบูธมาตั้งให้หล่อนด้วย คือเป็นบูธยิ่งใหญ่สุดอลังการเลย
ว้าย
กินนะกินนะ เดี๋ยว
โตแล้วมาเต้นหมอลำเลย
ฮะ ฉันต้องฝึกเต้นเกาหลี aespa วันนี้เราจะไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวเดี๋ยวไม่พอ
ทำไมวะอีตูน
เราต้อง challenge ตัวเองด้วยการไปเต้นเพลงเกาหลีแข่งกับไอ้คนที่มันเต้นเก่งอ่ะ มีใครอยากไปเต้นไหมล่ะ
เยอะแยะเลย พวกฉันคิดว่าพวกฉันพร้อม
ขอดูหนึ่ง step ดีดี สดใสแจกความไลฟ์ซี่ ดีมากนั่งลงจบอย่าให้เธอผิดหวังลุกขึ้นมาไป
เกาหลีมา
strong ดีมากที่สุดไอดอลที่ฉันตามหา ถูกโหวตมาแล้วจากทั่วประเทศ คนสุดท้ายลุกขึ้นมา ซาราอุซาโนกิกิติมิรา ซาตานิโนกินั่งลง ไม่มี energy ไม่มีพลังงาน เราไปเพื่อต่อสู้ และพร้อมกันแน่หรือเปล่าเนี่ยพร้อม
เดี๋ยวก่อน หูไปอะไรหรือเปล่า
พร้อมนะเราก็ไปเลย แล้วเราจะงงว่าที่นี่เกาหลีหรือว่ากรุงเทพ เพราะว่าฉันยืนที่ไหนมันก็เหมือนเกาหลีหมด
อย่านอกสคริปต์ให้มันมากเอาไปพูดแค่เมื่อกี้
ก็กูเหมือนคนเกาหลีอะเด้
เราจะไปได้หรือยังเด
ก็ตามมาดีเด้
ไปแล้วไปเกาหลีมา ติดตมอีก
ถึงแล้วค่ะ ที่มันเต ที่นี่เหมือนเกาหลีป่ะ
เหมือนมาก
ฉันคัดสรรมาแล้วเพราะว่าฉันเพิ่งกลับมาจากเกาหลีแล้วฉันคิดถึงกลิ่นไอเกาหลีอะพี่หมี
แล้วตอนนี้กลิ่นหอมมากเพราะกลิ่นแมงทอดของเกาหลีนะ
โอ้ย
เหมือนเกาหลีปะ
มันคือมันเป็นเกาหลีภาพรวมหลากหลาย
จะบอกว่า mood แสงสีเสียงเหมือนอยู่เกาหลีมาก
จริง
ทำให้ฉันรู้สึกว่าอะไรรู้ปะ I'm in Seoul
โตอะไรพี่เอิร์ก
โซเซียนแคม
แล้วถ้าเราหิวมากๆอ่ะ
โซกะเพราโซโค้กโซน้ำเปล่า แต่ มาวันนี้อยากกินอะไรที่มันโซคอแห้งอ่ะ
มันคอมันแห้งเหรอ
ใช่
ฉันมีบูธมาตั้งให้หล่อนด้วย
ฮะ
คือเป็นบูธยิ่งใหญ่สุดอลังการเลย
ว้าย
เอางี้ได้ไหมขออะไรที่มันแบบบอกกับพวกเราหน่อยให้มันดูเป็นสาว
เกาหลีของจริงจ้ะ
เหมือนเกาหลีมาก
เกาหลีมากฮองแดเวอร์
안 녕하세 요
ก็คืออยากได้อะไรที่มันดูเป็นผลไม้ที่มันบอกพวกเราสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย
บิงซู
เกาหลีเวอร์
อ่ะเดินตามฉันมา
แกถ้าไกลฉันไม่ไปนะ
ถึงแล้วจ้า แกบูธน่ารักมากบูธน่ารักมาก
โอ้ยอะไรไม่ใช่บูธ
안녕하세요 감사합니다
บอกตรงนะเขินว่า feel โอป้ามาต้อนรับอ่ะ
เอางี้ดีกว่า ไปอยู่โน่นเลย
ไม่เอาเราตัวใหญ่กว่าเขามาก
โอป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Can you say สวัสดีครับ เอ
เออ้พูดภาษาไทยเลย
ยพูดไทยชัดมากพูดไทยชัดมาก
บูธนี้มีอะไรทานบ้าง
นี่เลยสตรอเบอรี่บิงซูครับผม
สตรอเบอรี่บิงซูเหมาะกับเราสาวหวานไง
ฉันบอกตรงนะตอนนี้เขาพูดภาษาเกาหลีแต่ฉันได้ยินเป็นภาษาไทยแล้วฉันพูดภาษาไทยไปเขาก็ตอบเป็นภาษาเกาหลี
โอ้ my god เกิดขึ้นได้ยังไง
พี่โตนขอหน้าหนุ่มเกาหลีหน่อย
บิง ก่อได้เหรอพี่มิก
ขอได้บิงซูเนี่ยเดี๋ยวสั่งแล้วค่อยไปเสิร์ฟที่โต๊ะแต่หน้าต้องดูตอนนี้
อยากดูใกล้ๆอ่ะ
โอ้ยซีนใหญ่ซีนใหญ่
ซีนใหญ่มากพี่ตูน
ถ้าเป็นหนุ่มเกาหลีจริงอ่ะเขาจะมีท่าควงขวดประจำ
ใช่เพราะและพระเอกเกาหลีเขาจะทำท่าเปิดขวดแบบเก๋ๆ
แต่ถ้าพระเอกสมุยจะเป็นควงกระบอง
แต่ถ้าโชว์ที่นี่จะเป็นเปิดขวด ให้พี่เขาโชว์ควงหน่อย
ดิ ไว้ไว้
ไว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  อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้ท่าพายุท่าพายุอุ้ยอุ้ยไอ้พายุอ่ะอ่ะ
นี่ไงนะพี่
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอ้ยรอดอ่ะ
เลิศอ่ะ
แล้วปกติมีทำปึ๊กอย่างนี้แล้วก็มาเคาะเสิร์ฟ
แต่จะบอกว่าคนแต่ยังไม่รู้ว่าเอแคร์ทำได้แบบเมื่อกี้เป๊ะเลย
แต่จับไม่ได้ อยากกินแล้วว่าสั่งดีกว่าเยอะอยากเลยมันเป็นว่า
เอางี้ที่รักเอามาสี่ถ้วยเลยเดี๋ยวไปเสิร์ฟที่โต๊ะ
ได้อันนี้5ถ้วยดีกว่านี้ขอ2กินน้ำลายระเบิด
มันอยากกินแล้วเนาะ
อยากกินน้ำลายแตก
ร่อนไม่ได้มีแค่นี้
อ่ะมีอะไรอีก
พี่ตูเขาบอกว่าวันนี้เรามีแข่งเต้นลืมหรือยัง
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ลืมไม่ลืม
ไม่ลืมไม่ลืม
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเต้นที่ฮงแดเลย
เฮ้ย
ว้าย แกเหมือน Girls' Gen มากเลย
จริงปะขอบใจนะแกขอบใจ เราจะเข้ามาได้ยังนะ
อ่ะป้า
จะบอกว่าตรงนี้บรรยากาศเหมือนเกาหลีมาก
เอาจริงป้าเด็กมหาลัยเกาหลีเขาเดินเล่นกันแถวนี้แหละ
ใช่
ก็ฉันบอกแล้วไงว่ามัน
I'm in Seoul ตรงนี้เหมือน feel เลยปะเฮซาเนกาเนกามามาจนาโมกาเมกาโมกาเกตนาไปเจ้าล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 า ลาลาลา
เพลงมันแปลกๆป่ะแม่
เอาใช่เหรอ
เขาบอกว่า reference ตรงเนี้ยเขาถอดแบบมาจาก MV ของลิซ่าเลย
เอาหรอไม่น่านะมันค่ล้ายคลึงมาก
ใช
ตอนที่เดินใช่ไหมตอนที่เดินตอนเปิดไง
silhouette ใช่
เออสวยอ่ะ
อุ้ยสวยมาก
โอ้ยน้ำลายกันเลย
คือพอมันพูดบิงซูไปแล้วไม่ได้หิวแล้ว
เอาเซลฟี่สี่คนหน่อย
อาเซฟี่ โอ๊ยอะไรไม่รู้
อุ้ยอะไรอ่ะ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วอะไร
Welcome to Seoul
โอ้ไทยแลนด์
ว้าว
วันเกิด
เอ้ย เอ้ย
จ้า
ทีหน้าทีหน้ากล้องทีกล้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่นด้วย
ว้าย
ถ่ายรูป
ตรงนี้ไม่งงยังไงลูกแต่งงเลยรู้ปะนี่ค่ะ
มีคนเขียนชื่อให้แต่มีคนบอกรัก
อันนี้คือชื่ออะไรรู้ไหม
อะไร
หุ้นส่วนของร้าน
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ใครมาก็สามารถขึ้นชื่อตัวเองตรงนี้ได้เลยแค่พิมพ์ตรงนั้นนั่นน่ะ
เขาเป็น ข้อความฝากบอกเลิฟ
ลองเปลี่ยนตัวลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
เอาเปลี่ยนแบบให้คาดไม่ถึงเอาให้งงอ่ะ
ไหนดูดิคำว่า
Love เก
love ตัวใครอ่ะ
จริงๆมีสามทัศนะ love เกย์ตายเพราะเกย์
เกน่ารัก
ตาฉันพิมพ์บ้างนะ
รอบนี้แหละอย่าคาดไม่ถึงแน่
ข้าไปคำว่าร้อนมากขอพัดลมหน่อย
ได้ จบ
เออใครลี่
เออ
ใครถึงไม่มีใครรู้ว่าจะเขียนอะไร
ตลกมาก
ไม่
เออใครลี่
คือฉันเหมือนใครดี
ฮ่า
คือตรงนี้มันคือบอร์ดความฝันใครจะเขียนอะไรก็ได้
เออแกเอาจริงเอาจังอะไรเนี่ยมันเป็นแค่เกมแกเอาจริงเอาจังอะไรเนี่ยมันเป็นแค่เกม
ถ้าเป็นเด็กไทยใครจะเขียนว่าอะไรอ่ะ
รักไอซ์
ไม่ใช่โอมวัว
บ้านไฟไหม้คลองเตย
โอ้
วันเกิดตีมสงกรานต์
จัดเอ่ยจัด
วะเอ๊ะเอ๊ะ
รักไอซ์เถอะ ไอซ์คือเดอะสตาร์
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
มาแล้ว เด็กก็ได้มาคาดไม่ถึง
ไม่ถึงจริง
จะบอกว่าสนุกมากเห็นไหมถ้าสมมติว่าใครมาก็จะมีกิจกรรม
แต่อยากรู้ว่าพี่บิ๊กจะเขียนว่าอะไรเอาแบบคาดไม่ถึงจริงๆเอาสักหน่อย
ผมกูขาด
แม่ฉันทำกับข้าวอร่อย
กะปิแห้ง
เหมือนยาย่า
มาแล้ว
จะกินข้าว อ๋อ
มาแล้วไง
คือหิวแล้ว
เก่งมากหัวไวมากโยนเข้าซีนดีมาก
หิว
หิวแล้วหิวแล้วมา
ไม่เดินถ่ายรูปเหนื่อยๆเต้นเหนื่อยๆก็มีอาหารพร้อมเสิร์ฟเกาหลีเลยไม่ว่าจะเป็นสถานที่อาหารเครื่องดื่มดนตรีเดี๋ยวมีอาหารสุดพิเศษมาเสิร์ฟอีก คุณหล่อๆมาเสิร์ฟด้วย
ฉันขอถามหน่อย บรรยากาศเกาหลีแบบนี้ย้อนไปเลยว่าตอนที่พวกแกชอบไปเกาหลีกันอะพวกแกชอบไปทำอะไรที่เกาหลีอ่ะพี่ตูนก่อน
ฉันน่ะฮอตมากฉันอยู่นั่นน่ะมีแต่คนลุมจีบค่ะ
โอป้าโออะไรหรอ
ขาหรอ
เปล่าเลยค่ะ
ฉันน่ะเป็นคนชอบถ่ายรูปฉันชอบสถานที่เขามากไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศบ้านเมืองใช่และการตกแต่งของเกาหลีอ่ะมันเป็นสิ่งเน่อากาศมันดีเว้ยเดินถ่ายรูปได้
อะไรพี่เอ๊ะค่ะล่ะ
แน่นอนหนูไปเกาหลีทีไรนะหนูชอบการไปกินไอ้แกเป็นตะเวนกินทุกที่ค่ะ
สุดๆทุกคน
อาหารเกาหลีอร่อยมากแต่ที่สำคัญนะร้านที่เรากำลังนั่งอยู่ตอนนี้เหมือนร้านเกาหลีเลย
เหมือนทั้งบรรยากาศทั้งมุมถ่ายรูปทั้งรสชาติ คือว่าครบอ่ะ
เนี่ยหมูย่างเกาหลีของฉันอร่อยมากโย
นี่เดี๋ยวฉันจะบอกอะไรนะจะบอกว่าที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ย เป็นอาหารเกาหลีหมดเลยแต่เหมือนขาดอะไรไปอย่างนึง
ถ้าในใจส่วนตัวฉันนะ ฉันนึกถึงยำมะกรูด
จบ
อาหารเจ๊ของกินเจ๊
อาตูนึกถึงอะไร
ไข่จุ๊บ
โอ้
ยก็ใช่แต่มันยังไม่ถูกเอาให้แม่ใบหน่อย
มันจะเป็นแบบสีขาวๆนวลๆละมุนละมุนลิ้นหน่อยอะโยเกิร์ต มีสตรอเบอรี่ด้วย
ชาไข่มุกสตรอเบอรี่สด
เอาไปสี่
เย็นๆแบบพูนๆขึ้นมาอย่างนี้ตรงเร็วเสร็จแล้วก็มีซอสราดภูเขา แดกได้มั้ง
อาจจะว่าจะลวกแล้ว
เอาคนจีเนียสดีกว่า
เอาไปฉลาดเลยนะ ปินโต
โอ้ลืมนึกเลยตอนแรกนึกถึงข้าวเหนียวมะม่วง
ว้าย
อะไรอ่ะ
พูดตรงมาปั๊บ
หวานมา
แล้ว ปินโต
ชอบหวานๆก็ต้องเป็นเซอร์มานอฟสตรอเบอรี่บิงซู หรือถ้าอยากจะเปรี้ยวจี๊ดเนี่ยก็ต้องเป็นเซอร์มานอฟ citron lemon
มาชุดใหญ่จัดเต็มมากที่นี้
โอ้ยน่ากินมากเลยมาล่ะ
สมคำรีวิวมาก
ก็ไป
จะขอทำแบบนี้ที่คอหอย
อุ้ยแรงมาก
น่ากินอ่ะ สนใจมาก
สมอนอเขาทำสตรอเบอรี่บิงซูถึงเนาะ
อร่อยมากเลยมึง
เกาหลีอ่ะโคตรแบบแอมอินโซ
เหมือนอยู่เกาหลีเลย
โอ้
เป็นไงพี่มิกทริปเกาหลีที่หนูพามา
ย สนุกสุดๆจะบอกว่ามันครบรสมากตั้งแต่มาถึงที่นี่นะกลิ่นอายการตกแต่งฉันชอบที่ฉันได้ถ่ายรูป
แกชอบอะไรแกชอบอะไร เราเป็นเจ้าแม่แฟชั่นต้องถ่ายรูป
ใช่ไม่ว่าจะเป็นอาหารและที่สำคัญนะฉันชอบมากที่สุดเลยนะเต้นแฟชั่น
ฉันชอบที่ยายเออไม่มีแรงเต้นแต่ก็ยังเต้นสู้เขา
มันก็ขายหน้าเขาไม่ได้
อยู่แล้วเพื่อนสาว
แต่ฉันน่ะจะชอบอาหารมันอิ่มอ่ะ
ใช่ฉันรู้ดูออก
คืออาหารมันอร่อยมันแบบว่านี่แหละอันยองอาเซโยอ่ะ
จริงป้า
แล้วเราได้ไงล่ะ
ชอบทั้งหมดเลยชอบที่เราได้มาอยู่รวมตัวกัน
ฉันชอบแผ่นป้ายบอกรัก
ที่ตอนนี้เขียนว่าฝีดาษลิง
ถ้าใครอยากได้บรรยากาศสนุกสนุกแบบเราอย่างเงี้ยให้มันแบบได้มีกลิ่นอายเกาหลีแบบแอมอินโซแบบเราเนี่ยสามารถมาได้เลยที่ร้าน
มันเซ
เพราะว่าเขาจะตกแต่ง decorate แบบเนี้ยตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 10 สิงหาคมนี้เท่านั้น
ค่ะมากันได้เลยถ่ายรูปสวยอาหารอร่อยกิจกรรมเลิศค่ะ
มาเรากินบิงซูแบบเรากับพวกของสโมนอมเนาะ
ก็ไปกินดิ
อะไรง่วงเงี้ย
พ่อปู่เข้าละ
ช่วงฝากไว้ให้คิดสุดท้ายละ
คือเกาหลี เลิศเลิศ เพื่อนสาวเลิศเลิศ
แล้วถ้าสมมติว่าฝากไว้สำหรับคนที่จะไปกินร้านอาหารเกาหลีแล้วสั่งอาหารไม่เก๋
คือง่ายๆนะคือต้นด้วยโซ โซกะเพราสองโซกุ้งสองโซน้ำเปล่าสอง
คนก็ทำมาเป็นอาหารเกาหลีเลยดิ
โซกินบนห้อง
รอบหน้าอยากไปแบบฝรั่งเศสอะไรเงี้ย
โอ้โซเวอร์เดอะโซเวอร์โอเวอร์
จะพาไปไหมล่ะสัญญาก่อน
ไปแน่นอนเพราะว่าสเมอร์นอฟไออินฟาน
เขายังไม่ฟานโซก่อนฟานแล้วเอางี้ดีกว่าเมื่อกี้ ไปเฟรชมาแล้วแล้วถ้าสมมติว่าเราไป Cambodia ล่ะ
จัดเฮ้ยจัด
ได้ไปปิดไม่ต้อง
ฟังนะตอนนี้ที่เรามาเนี่ยคนมารอ battle กับจอมาหัดมันเลิศอันเนี้ย
เรา
จะพูดว่าผ่านสบาย
เอางี้คนเขามารอ
มาลิตายูก็ไม่ได้ จอเนี้ยเขารอกันหลายคนแล้วรีบไปกันเถอะเพื่อนๆไปสิ
ไปเลย
ไปเลย